อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไป วันนี้มีภารกิจหนึ่ง อุ้ยน้ำลายกระเด็นมา วันนี้มีภารกิจหนึ่งก็คือการ์ด เขาทาบทามมาจะมาให้มา casting ที่ White Channel เป็นหนังสั้นที่กำลังจะ
เรื่องใหม่เลย
เรื่องใหม่กำลังจะ happy เลยเฮ็ดเฮ้ยเราก็ตื่นเต้นเลยเฮ้ยลูเฮ็ดเว้ยเฮ้ย บางเนี่ยผมก็ตื่นเต้นนอน
ผมแล้วดันเต็มที่เลย
ผมนอนไม่หลับทุกคืนผมชอบการ acting อยู่แล้วไง
เออ
วันนี้ก็เลยจะต้องมากับบังเฮดด้วยแล้วก็มาสอนมาเป็น coach up เล็กๆน้อยๆเป็น tactic เล็กๆน้อยๆให้กับกัสนี่วันนี้พระเอกมานี่ดิมานี่สิเนี่ยวันเนี้ยเราจะต้องปั้นกัสผมว่า
เออ
White Channel อ่ะมันน้อยไปเว้ยสำหรับกัสเนี่ยเป้าหมายน่าจะเป็นพวกสุพรรณหงส์หรือว่าบอลิวูดอะไรอย่างนั้นไปเลยดีกว่า เขาบอกว่าวันนี้มีคนมา casting ละครสอนคนเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นรถตู้ผ่านไปเด็กเต็มเลยนะ
ประมาณสักเป็นเกือบร้อยนะเดาว่า เดา เดี๋ยวไปสอนข้างในดีกว่าเดี๋ยวนิดนึงเว้ยขอลองท้องด้วยเนื้อทุบสินทรแป๊บนึงเพราะว่าท้องแม่งหวงหวงเขาคิดว่าไปคำสองคำเนี่ยตอนรู้สึกสมองมันจะแล่นเป็น best seller ของเขาเลยนะแผ่นใหญ่ๆเฮ้ยมาเป็นก้อนนี่จริงๆเขาสยายมาผมมาพับให้มันแน่นขึ้นหนักแน่นขึ้นสโลแกนของเขาก็คือน้ำทุกคำชามทุกชิ้นต้องสิน อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อายุไม่เกิน9 ขวบใช่ไหม
อันนี้คือบังฟารุกไม่ใช่เดี๋ยวก่อนกูติดละครของเขาไงบังชากิดบังชากิดเขาเป็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่กิด เออ
director
ไม่ใช่ผมนักแสดงอันนี้โปรดิวเซอร์
โอ้ยกัดกูขนลุกเลยเว้ย กัดไม่ต้องตื่น
ดูรองเท้าดิ
นี่ดูดิดูคนมา casting นี่ ไม่ใช่น้อยบางนี่เขามีต่างศาสนิกมา cast ด้วยเหรอครับ อ๋อสาก
อ๋อ
ลเป็นหนังสั้นเขาอ่ะคนดูเป็นล้านกัดอันนี้ของจริงว่ะกัด
ของจริง
ไม่ต้องตื่นเลย
อันนี้พ่อบอกได้ไหมครับว่าหนังเรื่องอะไร
เขายังไม่บอกเราแต่เนื้อเรื่องมันเป็นถ่ายที่เพชรบุรีเป็นบ้านพุทธกับอิสลามอยู่ด้วยกันใกล้ๆกัน
อ๋อ
อ๋อ อย่าตื่นลูกอย่าตื่นเดี๋ยวเปล่าดอรอบนาครับลานามินอัสวาจิเนวะซุริยะเนกุรตะ พ่วง นี่เขียนไว้ลูกเขาบอกว่าหนังเรื่องเนี่ยมันเป็นหนังที่จะไปถ่ายที่จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยนะ
นู่นดีท่าแรงนะไม่ใช่เพชรบุรีตัดใหม่ถ่ายอาบอบนวดไงเฮ็ดเขาไปถ่ายที่เพชรบุรีแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันของครอบครัวของมุสลิมกับครอบครัวที่
อ๋ อ เพื่อนต่างศาสนิก
ต่างศาสนิกวันนี้คนที่มา casting มีทั้งพุทธทั้งอิสลามมีความเป็นอินเตอร์ก็เลยเอามีหลายๆศาสนามาให้เข้าใจกันเด็ก
เด็กอายุเท่าไหร่ไม่เกิน9 ขวบใช่ไหมครับ
ไม่เกิน 9 ขวบวันนี้เด็กอายุไม่เกิน10
เด็กที่มา10 ขวบ
ขวบจริงๆผมมาได้นะเพราะอายุสมองวัน10
นั่งก่อนดิ
เดี๋ยวเราต้องซ้อมก่อนเพราะว่าคนที่มากับเราเหมือนกับว่าเป็นมืออาชีพแหละไป cast มาหลายๆที่แล้วพ่อแม่เขาดันเนี่ยดูทางซ้ายมือดิ
เออ
ดูแอนโตนิโอนี่
โอ้ยดู อินเตอร์เลยนะ
แอนโตนิโอเนี่ย Hi hello Hi hello แต่เทียกัดงงเลยกัดเขา Hi hello คือสวัสดีอย่างนี้คำว่ามะอย่างเงี้ยมันก็ได้อีกหลายอารมณ์นะกัดต้องฟังนะต้องฟังกัดต้องฟังสิลูก การต้องฟังว่าคำว่ามะ
มันได้หลายอารมณ์นะ
ได้หลายอารมณ์อย่าง
คำว่ามะคำเดียวอะนะ
คำว่ามะคำเดียวมะนี่อันนี้คือมะ
อันนี้มะนี่อะไรวะอันนี้อารมณ์ไหนวะ
มะ นี่มะอารมณ์นี่คือแบบว่ามะ มะอันนี้มะ ต้องการค้นหามะ
เออ
เรียกร้องหามะเพื่อที่จะกินกับข้าวกินอะไรหิวอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ หัวมะอยู่ไหน
มะอยู่ไหนอ่ะเสียงขึ้นมาหน่อย
อ่า เออ
มะครับอ่ะอันนี้มะครับมะครับนี่รู้สึกว่าคิดถึงโหยหาแล้วก็มากัดมึงต้องแสดงด้วยนะเว้ยกัด
อ่าอันนี้มะครับคืออะไรวะ
คิดถึงโหยหาอะไรแบบนี้มา
เออ นี่คืออะไร
อันนี้คือจะเวลที่สูงขึ้นมากันลองดิอ่ะ มะแบบนี้กัดหมายความว่าเราเรียกร้องหามะสุดหัวใจคิดถึงมะมะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่เราไม่เจอมะอะไรแบบนี้มันจะสื่อถึงอารมณ์กัดกูเหนื่อยวะ แค่เห็นเด็กๆก็รู้สึกว่าอินว่ากัดไม่น่าได้วะเพราะว่าเขามีผู้ปกครองที่ทำหนังอยู่ด้วย
เออ มาด้วย
มาด้วยเป็นทีมงานในหนังพวกโฟคิงพวกอะไรพวกนี้พาลูกมา casting เหรอครับ
พาลูกมา cast ครับ
อ่า
อ๋อก็เคยไป
แล้วพี่
cast ที่ไหนมาก่อนปะลูก
ไม่เคย cast ไม่เคยพาไป cast
ไม่เคย cast พ่อเห็นแววอะนะลูก
ไม่ฮะเพื่อนเขาชวนมา
อ๋อเพื่อนเขาชวนมา
อ๋อ
เด็กที่จะเป็นนักแสดงได้อะคือหนึ่งต้องเป็นเด็กเชื่อฟัง
ใช่ใช่เลยครับอันนี้ผมเห็นด้วยเลย
ต้องเป็นเด็กที่เชื่อฟังมีวินัยดื้อได้ดื้อได้ไม่ติดแต่ต้องฟังพูดแล้วต้องฟังจากประสบการณ์นะที่ทำหนังทำอะไรมาการแสดงของเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้อะมันต้อง
ต้องฟัง ครับ
อืม
เป็นเด็กที่ฝึกมาพรสวรรค์ 10% มันต้องเป็นพรแสวง 90%
อืม อืมต้องรักด้วยแหละรักที่จะแสดงอ่ะเออ
ต้อง
ใช่คือเด็กคือเด็กอะถ้าไม่รักก็จบเลย
ก็คือถ้า
อืม
อย่างลูกพี่เขาอะ3 ขวบนี่ดูพวก Godfather แล้วนะ
เกินไป
อันนี้เกินไปไง
เกินไปไม่ถึงเออ
3 ขวบแอแอแอทุกวันนี้6
เออ
ขวบแอแอแอ
เหี้ย
ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการ casting กัด
เออ
ยิ่งเพิ่มอรรถรส
มันยังนั่งดูโทรศัพท์อยู่เลย
เดี๋ยวเราจะดูวิธีการ casting
อ่า
นี่คือสากลเลยไหมครับ
ใช่ครับ cat แปลว่าแมว catting
ก็คือแมวกำลัง
กำลังแมว
แมวขอบคุณมากเลยครับผม
ได้ความรู้มากเลย
บริษัทที่ได้ความรู้มากเลยนี่ director นะกูว่าไม่ใช่หนังสั้นแล้วอารมณ์ประมาณก็มาดีครับ
เฮ้ยนี่บังมัดมา
อ๋อนี่
cast เองเลย
บัง มัดมา cast เองโอเค
เขาเป็นไอ้นี่เองเลย
บังมัดคือ
มีน้องคนหนึ่งมาน้องเสื้อแดง
อ๋อ อ่า
น้องเสื้อแดงมา cast
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อ่าสไลด์กุ้งครับ
ตอนนี้อายุไม่เกิน10 ขวบ
อ่าสไลด์กุ้งครับ
ขออนุญาตถ่ายเบื้องหลังนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
มาแล้วเฮ็ดเบาๆเขากำลัง casting อยู่เขาบอกว่าคนซ้ายเด็กน่ารักน่ารักผิวขาวๆเลยเขาบอกว่าเคยเล่นหนังกับพี่ป้องณวัฒน์เป็นลูกสาวไม่ธรรมดาผ่านเวทีผ่านอะไรมาแล้วส่วนคนขวาก็เคยเต้นพวกบัลเล่เต้นพวก squat
เอาโกโก้ไม่เคย
อาโกโก้ไม่เคยเด็กไป เขาจะทดสอบอะไรความสามารถพิเศษอะไรอีกเราจะได้เอาไปบอกลูกชายมึงเราได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมลูกก่อนมึงอย่าให้ลูกเข้าวงการไง
อยากได้ดิบอลิวูดแหละต้องได้แหละ
บอลิวูดต้องได้นะบอลิวูดมึงต้องซ้อมเต้นอย่างบอลิวูดแต่มึงต้องเฮลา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 อะไรพวกนี้มันจะต้อง
ต้องได้
acting ต้องให้เข้าไปถึงบทบาทการแสดงการต้องเข้าใจนะอย่างอันเนี้ยคือน้ำยาเคลือบรถ Clean Square เนี่ยอย่างคำว่า Clean Square
เดี๋ยวลองพูดดิ
เนี่ยอย่างคำพวกเนี้ยการต้องบอกน้ำยาเคลือบรถ Clean Square มันเคลือบรถปกป้องรอยรถเนี่ยจากยางมาตอยยางมาตอยก็ไม่ได้นะยางมาตอยยางมาตอยจากพวก
ต้องเป็นตัวตาตัวตา
หินตัวตาตัวจาจามาปตาหากคุณรักรถคุณจะสะบัดว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยมันจะเป็นการแสดงเห็นปะ กัดต้องฟังดิเนี่ยเป็นการ train หากคุณรักรถคุณจะสมมติว่าเฮ้ยนี่มันคีนสแควร์นี่ไหวหวังอย่างเงี้ย พวกมึงพาลุงกลับเหอะเฮ็ด ลำดับที่15ตอนนี้13ละอีก2คนเดี๋ยวกัดจะขึ้นไป casting
ตอบให้เสียงดังฟังชัดลูก
ไม่คุยนะเฮ็ดไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยไม่คุยเลย
หนึ่งสองสาม
ผมเด็กชายอัสการมหาอารีชื่อเล่นชื่ออัสการครับมาจากโรงเรียนสุรติ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2ครับ
นิสัยเป็นยังไง
ชอบเล่นสนุกสนุกครับ
โอเคเดี๋ยวลุงจะมีบทให้นะครับชีวิตปกติคนดีไหมพอสมควร
อาจจะเด็กชายบังคับนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เคยมีประสบการณ์เล่นอะไรมาก่อนไหมครับ
ก็เล่นซารานองเนี่ยครับลิงๆไปเรื่อยๆครับ
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ พอได้ไหมครับ อาจจะได้เลยเว้ยอันนี้เป็นบทที่เขาจะ casting อีก10 นาทีฮูดกับอาลีนั่งกินไอติมอยู่ริมรั้วอามานีชูใจเดินผ่านมาฮูดก็เปล่งเสียงออกมาว่าจะรีบไปไหนจะน้องสาวอามานีกับชูใจก็หยุดอาลีก็เดินไปรอบๆตัวน้องสาวสมมุติว่าผมเป็นอาลีเกี่ยวอะไรวะ อาลีเกี่ยวอะไรอาลีบอกว่าได้ข่าวตอนนี้กินหมูแล้วเหรออันนี้คือบทนะเราก็จะใส่อารมณ์เข้าไปเฮ้ยได้ข่าวกินหมูวะนี่ไม่ต้องตามบทก็ได้ไงอันนี้มันกวนๆไงได้ข่าวกินหมูแล้ววะ ฮูดก็ตอบว่าอะไรนะกินหมูเหรออันนี้คือตัวแซมไงตัวแซม
พูดเลยชาจี
เยาะเย้ยอามานีอ่ะอาลีกับฮูดก็อามานีกินหมูอามานีกินหมูอามานีกินหมูนี่ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะจัดต้องดูด้วยนะอามานีบอกเป็นอะไรมากปะเนี่ยแบบว่าล้อจนรู้สึกว่า
รำคาญแล้ว
รำคาญแล้วเริ่มฉุนแล้วชูใจบอกอย่ามีเรื่องกันเลยอามานีอามานีไปกันเถอะ ชูใจนี่คือเพื่อนอามานี มันอินกับเพื่อนไงลุงฮัทจะค่อยๆแตกบทออกมาให้ได้ชูใจก็บอกอย่ามีเรื่องกันเลยอย่ามีเรื่องกันเลยชูใจ overacting หน่อยกูว่ากู cast เองดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้กินหมูแล้วเหรอวะ
นี่มันหนังสั้นหรือโฟกิงวะ
จริงกินหมูแล้วเหรอวะ
จะรีบไปไหนจ้าน้องสาวได้ข่าวว่าตอนนี้กินหมูไปแล้วหรอ ฮะ อะไรนะอามานีกินหมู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 
เธอเป็นไรมากป่ะ
อ่ะหรือว่าไม่จริง ใครๆก็รู้ว่าเธอสนิทกับชูใจ ตอนนี้น่ะคงกินหมูตามเพื่อนไปหมดแล้วแน่ๆกลัวจังเลยไม่เสือสาวอุ๊ยกลัวแล้ว
ที่เราซ้อมไปเตรียมไปกำลังขึ้นเดี๋ยวดูฝีมือการแสดงของลูกมึงเฮ็ด
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาให้มันกล้าแสดงออก
แสดงออกพอ
แค่นั้นพอ
ได้ข่าวว่าตอนนี้กินหมูแล้วหรอ อะไรนะอามานีกินหมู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 
เฮ้ยเป็นไรมากป่ะ
อ่ะหรือว่าไม่จริงใครๆก็รู้ว่าเธอสนิทกับชูใจ ตอนนี้น่ะ คงได้กินหมูตามเพื่อนไปหมดแล้วแน่ๆ
เพื่อนกันไม่ได้กินข้าวจากจานเดียวกันซะหน่อย
นั่นดิทำไมไม่ได้กินของเราซะหน่อย
ขืนใส่ร้ายอีกคราวหน้าฉันจะเอาหมาออกจากปากให้
อุ๊ยกลัวแล้ว กลัวจังเลยแม่เสือสาว
ลูกมึงได้ว่ะเฮ็ด นี่ไอตัวนี้ก็ได้ ภูมิใจไหมภูมิใจ
5 4 3 2
จะรีบไปไหนจ๊ะน้องสาว
เขาตอนนี้กินหมูไปแล้วหรอ
อะไรนะเอามาดีกินหมูไงเนี่ย
เอามาดีกินหมู
กินหมา มาดีกินหมามาดีกินหมา
เป็นไรมากป่ะ
อย่างนี้เรื่องก็เลยอามานีลงไปข้างนอก
ไม่รู้เหรอใส่ร้ายคนอื่นมันบาป
อ่ะหรือว่าไม่จริง
ใครๆก็รู้นั่นแหละว่าเธอสนิทกับชูใจ
ตอนนี้คงได้กินหมูตามเพื่อนไปหมดแล้วแน่ๆ
ถ้าเพื่อนกันไม่ได้กินข้าวจากจานเดียวกันซะหน่อย
นั่นดิอามานีไม่ได้กินของเราซะหน่อย
ถ้าขืนใส่ร้ายนะฉันจะเอาหมาจากปากให้
อุ๊ยกูจังเลย
จบไปแล้วสำหรับการ แคสติ้ง ของลูกบังเฮดนะผมรับรู้ได้เลยก็คือเฮ้ยเขาจริงจังนะมันไม่ใช่กองถ่ายแบบเล่นๆนะมันมีการ แคสติ้ง แบบสากลต่อบทกันแบบสากลเลยเว้ยละครเขาถึงได้ออกมามีคุณภาพไงฝากไว้ด้วยแล้วกันละครสอนคนของ White Channel นะแล้วก็อันเนี้ยเป็นเครื่องตัดสุนัตขลิบไร้เลือดโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเด็กๆพวกเนี้ยถ้าจะ happy กับการขลิบการตัดสุนัตเนี่ยไปที่อัสลามเมดิคอลคลินิกได้เลยและข้างบนก็ฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้แล้วก็หากใครมีที่ดินตาบอดที่ดินเป็นบ่อที่ดินที่รู้สึกว่าเราเนี่ยขายยากเหลือเกินในกรุงเทพและปริมณฑลติดต่อไปที่ TikTok เสียยูซุปได้หรือว่าดินแดนแลนด์เฮาส์ใน Facebook หรือว่ามะเร็ง Property ในเพจได้เลยและเจอกันสนองฮาลองชีวันนี้ happy กับการ แคสติ้ง มากเลยเว้ยมันทำไม ได้ ไม่ ได้